ในยุคที่ประเทศเกาหลีเกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ รัฐบาลติดหนี้ IMF มากถึง 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประชาชนในประเทศว่างงานมากกว่าครึ่ง ค่าเงินวอนตกต่ำ สังคมเกิดการแย่งชิง กฎหมายไร้อำนาจอีกต่อไป ทำให้ผู้คนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด ในสังคมที่เสื่อมทรามที่สุด ที่ฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ถึงเวลาล่า ให้เสียงสปอยโดย เชียร์เพน ก่อนที่ทุกคนจะรับชม ผมมีแอปดีๆ มานำเสนอสำหรับใครที่อยากมีสายเรียกเข้าด้วยวิดีโอโคตรคูลแบบนี้ ผมขอแนะนำ NoxLucky แอปที่จะทำให้หน้าจอมือถือของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะมีรูปให้เลือกมากกว่าล้านกว่ารูป ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ เกม และอื่นๆอีกมากมายให้เราได้เลือกใช้ แถมเราสามารถตกแต่ง Wallpaper 4D มาใช้เอง หรือนำไปโพสต์ให้คนอื่นชื่นชมเบาๆ เฟี้ยวกว่าใคร เราสามารถนำวิดีโอจาก TikTok และ Instagram มาตั้งเป็นหน้าจอหลัก หรือหน้าจอเรียกเข้าได้แบบเท่ๆ และทุกครั้งที่เราล็อกอิน เราจะได้รับเพชรฟรี พร้อมกับ Wallpaper สุดพรีเมียม ที่จัดเก็บไว้ให้เราอย่างปลอดภัย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ Android และ iOS เพียงแค่พิมพ์ Nox ภาษาอังกฤษ ส่วน Lucky ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันสำหรับใครไม่อยากพิมพ์ให้เมื่อยมือ ผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิป แล้วก็คอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อย ท้ายที่สุด อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะครับ เริ่มต้นที่กีฮุนและจางโฮ ทั้งคู่มารอรับจุนซอกที่เพิ่งพ้นโทษออกมาวันนี้ ทั้ง3คนเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็รักกันมาก จากนั้นพวกเขาไปดื่มฉลองที่ผับ จุนซอกดีใจมากที่ได้เป็นอิสระอีกครั้ง เพื่อนจึงถามว่าจะเอายังไงต่อ เขาก็บอกว่า ตอนที่อยู่ในคุกได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาขนของเถื่อนอยู่ที่ไต้หวันและมีธุรกิจอีกมากมาย ความฝันของจุนซอกก็คือไปฮาวาย และสถานที่ที่พี่คนนั้นอยู่มันเหมือนฮาวายมาก ซึ่งพี่เขายังบอกอีกว่าถ้าออกจากคุกให้ไปหาเขา เขาจะช่วยหางานดีๆให้ทำ เดือนหนึ่งได้ตั้ง 8,000 ดอลลาร์ แถมพี่เขาจะให้เซ้งร้านหนึ่งแบบถูกๆ แค่ 200,000 ดอลลาร์เท่านั้น ทำเลดี บรรยากาศก็ดี พร้อมกับบ้านในฝันติดริมทะเล พอได้ยินเรื่องเงิน กีฮุนกับจางโฮทำท่าทีเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าบอกเพื่อน แต่จุนซอกก็ดันรู้ทัน ซึ่งความลับนั้นก็คือ ตอนนี้พวกเขามีเงินอยู่ไม่เยอะ 3 ปีก่อน พวกเขาเคยปล้นร้านเพชรตอนนั้นจุนซอกถ่วงเวลาตำรวจให้จีฮุนและจางโฮหลบหนีไป เขาจึงติดคุกอยู่คนเดียว แต่ 3 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของเกาหลีแย่ลง ค่าครองชีพสูงขึ้น รายได้ตกต่ำ เงินวอนไม่มีค่าเหมือนเศษกระดาษ ทุกคนจึงหันมาใช้เงินดอลลาร์แทน จะเอาเงินที่เหลือไปแลกธนาคารก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันผิดกฎหมาย ที่เอาไปแลกมาล่าสุดที่ทำได้ในตอนนั้น มีติดตัวอยู่ไม่ถึง 2,000 ดอลลาร์ด้วยซ้ำ มันเป็นผลที่รัฐบาลบริหารประเทศห่วย ทุกอย่างจึงแย่ลง วันต่อมาจุนซอกเอาดอกไม้มาเยี่ยมแม่ที่ร้านแม่เคยบอกว่าถ้าได้กำไรจากร้านนี้จะพาเขาไปเที่ยวฮาวายฮาวายจึงเป็นเป้าหมายของเขานับตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งจริงๆแล้วเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ยกเว้นที่นี่3 ปีกับไต้หวันที่พี่คนนั้นเล่าให้ฟังมันจึงกลายเป็นเป้าหมายของเขามาโดยตลอดและเขาจะพากีฮุนกับจางโฮไปด้วยไปอยู่ด้วยกันคงสนุกน่าดู จากนั้นทั้ง3คนมาที่บ่อนพอจุนซอกเห็นเงินอยู่ในบ่อนเขาจึงมีความคิดที่จะปล้นแต่ทว่าก่อนอื่นเขาต้องทวงเงินกับซังซู ซังซูกับพวกเขาเป็นเพื่อนกันแต่ซังซูเป็นคนเจ้าเล่ห์แอบขโมยเงินจุนซอกก่อนที่เขาจะติดคุกจุนซอกจึงขอเงินคืนโดยจ่ายเป็นดอลลาร์รวมทั้งหมด 10,000 ดอลลาร์ซังซูก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีมากขนาดนั้นเขาขอเวลาแค่1 เดือนแต่จุนซอกรอนานขนาดนั้นไม่ได้เขาจึงให้ซังซูจ่ายด้วยร่างกายนั่นก็คือต้องช่วยเขาปล้นบ่อนที่นี่ แน่นอนว่าการปล้นบ่อนมันอันตรายกีฮุนไม่เห็นด้วยแต่จุนซอกบอกว่าบ่อนมันผิดกฎหมายอยู่แล้วตำรวจไม่มายุ่งแน่ดีกว่าไปปล้นธนาคารซะอีกแถมที่นั่นมีแต่เงินดอลลาร์ถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้ออกไปใช้ชีวิตใหม่แค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายกีฮุนก็พยายามพูดเตือนสติแต่จุนซอกเขาตั้งใจมากความฝันของเขาเขาจะทำมันให้สำเร็จ วันต่อมากีฮุนจึงถามจางโฮว่าจะเอายังไงจางโฮก็บอกว่าจะเอาด้วยยังไงซะพวกเราก็ติดหนี้จุนซอกที่ช่วยให้รอดพ้นจากตำรวจแถมอยู่ไปแบบนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเงินก็ไม่มีหางานทำก็ยากอีกอย่างฉันกับจุนซอกไม่มีครอบครัวให้กลับไปถ้าทำสำเร็จพวกเราจะได้เริ่มต้นกันใหม่สักทีกีฮุนเริ่มคิดหนักท้ายที่สุดเขาก็ยอมร่วมมือ ต่อมาพวกเขาเริ่มวางแผนแผนก็คือตรวจสอบดูว่ามีกล้องวงจรปิดกี่ตัวและส่วนไหนของตึกที่ไม่มีกล้องจะได้ลักลอบเข้าไปแบบง่ายๆเช็คดูว่าฮาร์ดแวร์กล้องวงจรปิดอยู่ที่ไหนเวลาปล้นต้องเก็บฮาร์ดดิสก์มาด้วยจะได้ไม่มีหลักฐานทางด้านรปภ.มีอยู่ด้วยกัน6คนยืนตามจุดต้องแยกกันจัดการคนละฝั่งถ้าพวกนั้นกดสัญญาณเตือนแก๊งนักเลงพวกนั้นจะมาถึงบ่อนประมาณ3นาทีเรามีเวลา5นาทีต้องรีบทำแล้วรีบกลับมาขึ้นรถ จากนั้นจุนซอกมาหาเถ้าแก่ที่รู้จักตอนอยู่ในคุกแกค้าขายอาวุธและพวกจุนซอกต้องใช้ปืนในการปล้นครั้งนี้ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องของเถ้าแก่แต่แกก็เป็นห่วงอยู่ดีแบบนี้จะไหวเหรอจุนซอกก็บอกว่าไหวไม่ได้ทำผิดกฎหมายซะหน่อยเถ้าแก่จึงเตือนว่าโลกนอกเหนือกฎหมายยิ่งน่ากลัวกว่าระวังตัวไว้ก็ดี หลังจากเตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จแล้วก็จริงแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปต้องยอมรับว่าพวกเขากลัวแล้วก็กลัวมากจุนซอกก็พยายามพูดให้กำลังใจเพื่อนพวกเขาจึงเริ่มลงมือตามแผนโดยใช้ดาดฟ้าเป็นสะพานเชื่อมมาที่บ่อนจากนั้นติดอะไรสักอย่างที่กระจกแล้วก็ทุบกระจกแตกแต่ไม่กระเด็นแผนของพวกเขาไม่มีอะไรซับซ้อนพอถึงหน้าประตูจึงเปิดฉากยิงกุญแจแล้วเปิดประตูเข้าไปรปภ.ได้แต่ยืนนิ่งถึงมีมากกว่าก็ตามพนักงานจึงกดสัญญาณเตือนแก๊งนักเลงจึงรีบมาจุนซอกบอกให้พนักงานรีบเปิดเซฟแต่พนักงานลีลาเขาจึงขู่จะยิงให้เวลา3วิฮานา True พอเปิดออกจึงให้พนักงานรีบโกยเงินหัวหน้ารปภ.ก็ขู่ว่าทำแบบนี้คิดว่าจะรอดเหรอพวกแกได้ตายกันหมดแน่หลังจากพวกเขาได้เงินจึงรีบหนีแต่แก๊งนักเลงดันมาถึงซะก่อนจึงเปลี่ยนแผนหนีไปทางดาดฟ้าที่เดิมแก๊งนักเลงก็วิ่งตามมาติดๆวิ่งตั้งนานก็ไม่ยอมยิงมายิงตอนที่พวกเขาข้ามมาแล้วฝั่งจุนซอกก็ขับรถหนีออกมาได้สำเร็จและพวกเขาก็ดีใจมาก ตัดมาที่นักฆ่ามืออาชีพเขาชื่อว่าฮันคนในบ่อนโทรมาบอกว่ามีโจรมาปล้นบ่อนของพวกเราเรื่องเงินไม่สำคัญมากแต่พวกนั้นดันเอาฮาร์ดดิสก์ไปด้วยในฮาร์ดดิสก์มีวิดีโอการซื้อขายรายชื่อและหลักฐานการฟอกเงินของลูกค้า VIP ทำให้เบื้องบนไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงบอกให้ฮันออกตามล่าพวกนั้น ทางด้านจุนซอกพวกเขาตกลงจะไปหาพ่อแม่ของกีฮุนแล้วออกเดินทางไปไต้หวันในวันพรุ่งนี้เขาจึงชวนซังซูไปด้วยแต่ซังซูบอกว่าลาออกตอนนี้มันน่าสงสัยเขาขอทำงานอีก1 เดือนแล้วจะพาแม่ไปจากที่นี่จุนซอกก็บอกว่าจะรอถึงแม้ซังซูเคยทำไม่ดีกับจุนซอกแต่เห็นความจริงใจที่เพื่อนมีให้มันทำให้เขาซึ้งใจ ทางฝั่งเท่าแก่จู่ๆฮันก็มาหาแล้วถามเรื่องปืนเขาอยากรู้ว่าเท่าแก่ขายปืนให้ใครไปบ้างในช่วงนี้ลูกซอง2 M4 1 ลูกโม่1แน่นอนว่าเท่าแก่รู้ดีว่าขายให้ใครแต่แกบอกว่าไม่ได้ขายอาวุธแล้วช่วงนี้ฮันก็ไม่ยอมเชื่อเขาจึงขู่เท่าแก่ว่าอย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงจะดีกว่าในความเป็นจริงแล้วเท่าแก่กลัวฮันมากแต่แกทำเป็นใจดีสู้เสือเพราะว่าตัวเองก็มีคนคุ้มครองเหมือนกัน ทางด้านจุนซอกมาถึงบ้านกีฮุนพ่อแม่ดีใจมากที่ได้เจอลูกชายอีกครั้งแถมยังซื้อของมาฝากกีฮุนก็บอกว่าตอนนี้เขาหาเงินได้แล้วอยากได้อะไรขอให้บอกแต่ว่าอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแน่นอนว่าพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกทำงานอะไรขอแค่ลูกมีงานทำก็ดีใจ กลับมาที่ฮันเขาเตรียมอาวุธแล้วขึ้นไปหาเท่าแก่เหมือนเดิมฮันจัดการลูกน้องเท่าแก่แบบไม่คิดอะไรมากเท่าแก่ก็กวนจนตัวสั่นจนทำอะไรไม่ถูกฮันจึงบังคับให้เท่าแก่โทรหาลูกค้าคนนั้นเท่าแก่จึงโทรหาจุนซอกแล้วถามว่าอยู่ที่ไหนจุนซอกก็บอกว่าอยู่ทงแฮแรกๆเขาดีใจที่เท่าแก่โทรมาแต่หลังๆรู้สึกแปลกๆพอฮันรู้ที่อยู่ของพวกจุนซอกเขาจึงจัดการเท่าแก่แบบเล่นใหญ่ ตัดมาที่ซังซูจุนซอกได้โทรมาเพราะว่าเป็นห่วงเขาบอกให้ระวังตัวอย่าทำตัวมีพิรุธถึงแม้จะบอกแบบนั้นแต่คนของบ่อนดันรู้แล้วว่าซังซูมีส่วนเกี่ยวข้องมันทำให้เขากลัวและระแวงมากกว่าเดิมซังซูจึงตัดสินใจหนีออกจากบ่อนแล้วกลับไปที่ร้านของแม่จุนซอกเพื่อเก็บเอาเงินแล้วก็ปืนแต่ทว่าหันได้มาดักรอเขาอยู่แล้วแน่นอนว่าเขาไม่รอดชีวิต กลับมาที่จุนซอกเขาฝันว่าซังซูถูกยิงด้วยความไม่สบายใจเขาจึงลงไปหาอะไรดื่มตอนนี้พวกจุนซอกได้มาเช่าโรงแรมนอนเพราะไม่อยากรบกวนพ่อแม่กีฮุนระหว่างนั้นจุนซอกพยายามโทรหาซังซูแรกๆโทรไปก็ไม่ยอมรับแต่พอรับก็ไม่ยอมพูดจุนซอกรู้สึกว่ามันแปลกๆจึงโทรย้ำอีกที และมันทำให้เขารู้ว่ามือถือของซังซูอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคนนั้นก็คือฮันความกลัวเริ่มครอบงำจุนซอกจึงรีบขึ้นไปหาเพื่อนแล้วชวนเพื่อนหนีออกจากที่นี่เพราะว่ามีคนกำลังตามล่าพวกเราพวกเขาจึงวิ่งไปที่รถด้วยความระแวงแต่ว่ารถดันสตาร์ทไม่ติดเหมือนมีใครมาทำอะไรที่รถจุนซอกจึงบอกให้ไปที่รถจี๊ปจางโฮจึงรีบต่อสายตรงสตาร์ทรถจู่ๆไฟตัวอาคารเริ่มดับจางโฮจึงขับรถหนีออกไปแต่เขาเดินหาทางออกไม่เจอและได้เจอกับฮันแทนจุนซอกจึงบอกให้ขับรถชนขับมาตรงๆแบบนี้ก็เจอฮันยิงสวนทำให้รถของพวกเขาเสียหลักกีฮุนกับจางโฮสลบเหลือแต่จุนซอกที่ยังมีสติฮันจึงบอกให้เขาลงจากรถจุนซอกก็กลัวจนตัวสั่นฮันกล่าวว่าจะยิงทิ้งแต่ก็ไม่ยอมยิงเขาเห็นว่าจุนซอกใจสู้ดีจึงให้เวลา5 นาทีในการหลบหนีจุนซอกจึงพาจางโฮมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลเมืองข้างๆเพราะว่าเขาถูกยิงพอผ่าตัดเสร็จเขาจึงชวนให้รีบหนีจากที่นี่เพราะกลัวว่าหมอนั่นจะตามมาแต่กีฮุนไม่เห็นด้วยจางโฮบาดเจ็บจะหนีไปแบบนี้ได้ยังไงและก็อีกอย่างหมอนั่นตามหาพวกเราไม่เจอแน่เราหนีมาไกลตั้งขนาดนี้ ทางด้านจางโฮถามจุนซอกว่าซังซูเป็นยังไงจุนซอกก็ไม่กล้าบอกความจริงบอกแค่ว่าคงไม่เป็นไรเวลาผ่านไปจุนซอกฝันเห็นซังซูอีกครั้งและซังซูบอกให้เขาตื่นเขาจึงรู้ว่าฮันขับรถมาถึงพอดีจุนซอกจึงรีบไปปลุกเพื่อนแล้วพวกเขาก็หนีลงลิฟต์ฝั่งฮันเห็นลิฟต์กำลังขึ้นมาเขาจึงวิ่งไปดักยิงแต่ก็ยิงพลาดฮันจึงเปิดประตูลิฟต์ออกแล้วก็ยิงใส่อีกทีโชคดีที่พวกเขาหนีออกมาได้ทันเวลาจากนั้นขับรถของฮันแล้วก็หนีไปแต่ที่น่าแปลกก็คือรถของฮันเป็นรถตำรวจและเขารู้ทุกความเคลื่อนไหวของพวกจุนซอกขอแค่มีกล้องวงจรปิดฮันได้โทรหาจุนซอกเขาชื่นชมว่าเก่งที่หนีไปได้จริงๆแล้วฮันไม่ใช่ตำรวจอย่างที่พวกเขาเข้าใจเขาเป็นนักฆ่าไม่ว่าพวกจุนซอกจะยอมมอบตัวกับตำรวจหรือหนีไปที่ไหนยังไงก็หนีไม่พ้นต่อมาตำรวจได้มาถึงโรงพยาบาลและจับกุมตัวฮันท้ายที่สุดเขาก็โดนปล่อยอยู่ดีเพราะมันเป็นคำสั่งของเบื้องบนเอาตรงๆก็คือฮันมีคนใหญ่คนโตระดับประเทศหนุนหลังมันเป็นคราวซวยที่พวกจุนซอกไปเอาฮาร์ดดิสก์ในบ่อนมาเพราะว่ามันมีหลักฐานการฟอกเงินของคนที่มีอำนาจทางการเมืองหรือที่ใหญ่กว่าถึงแม้เราไม่รู้ว่าฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ไหนทำลายไปแล้วหรือยัง ตัดมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งพวกจุนซอกมาถึงที่นี่เขาโทรหาพี่บินแดคนที่บอกว่าจะมารับไปอยู่ไต้หวันด้วยกันถึงแม้จุนซอกจะบอกให้พี่เขารีบมารับตอนนี้ก็ตามแต่เรือก็จะมาถึงที่นี่ตอนเช้าบินแดจึงบอกให้พวกจุนซอกไปหลบที่โกดังของเขาก่อน ตอนนี้สภาพแต่ละคนคืออ่อนแรงมากและพวกเขาอยากหนีจากที่นี่เต็มที่แต่กีฮุนบอกว่าจะไม่ไปเพราะเขาเป็นห่วงพ่อกับแม่เขาจะส่งสองคนขึ้นเรือแล้วกลับไปคนเดียวกีฮุนจึงบอกจุนซอกว่าถ้าเกิดได้บ้านริมทะเลต้องเหลือห้องว่างให้ฉันด้วยล่ะ ตัดมาที่งานศพของเท่าแก่ เขามีพี่ชายฝาแฝดหนึ่งคน ซึ่งเขารู้แล้วว่าฮันเป็นคนฆ่าน้องชายของเขา และเขาจะเป็นคนจัดการมันเอง ทางด้านพ่อแม่กีฮุนทั้งคู่ดันได้เจอกับคนของบ่อนที่มาดักรอหน้าบ้าน ฝั่งกีฮุนพยายามโทรหาแม่ แต่แม่ก็ไม่ยอมรับสาย เขารู้สึกว่ามันแปลกๆ พอแม่รับสายเขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ก็บอกว่าไม่มีอะไร จึงอวยพรให้ลูกเดินทางปลอดภัย ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ แต่กีฮุนรู้เลยว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดี เขาจึงรีบกลับไป ซึ่งเขาได้เจอจุนซอกระหว่างทาง จุนซอกถามว่าเกิดอะไรขึ้น กีฮุนจึงโกหกว่าไม่มีอะไร เขากลัวว่ามันจะมืดซะก่อน จึงขอรีบกลับ และฝากให้จุนซอกดูแลจางโฮให้ดี ฝั่งจางโฮที่แกล้งนอนหลับในตอนนั้น กีฮุนได้บอกเขาก่อนไปว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ แล้วฉันจะรีบตามไป เวลาต่อมาจางโฮได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก เขาคิดว่าเป็นเพื่อนจึงออกมาดู แต่ก็ไม่เจอใคร ทางด้านจุนซอกเดินกลับมาเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ เขารู้เลยว่าฮันได้มาถึงที่นี่แล้ว จุนซอกกลัวว่าเพื่อนจะได้รับอันตรายจึงรีบขึ้นไปหา ซึ่งจางโฮก็ไม่ได้อยู่ในห้อง งานเข้าละทีนี้ เขาจึงเตรียมอาวุธและตามหาจางโฮ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าฮันอยู่ข้างหลัง ฝั่งฮันเองก็ลีลาสุดๆ ต้องรอให้จุนซอกรู้ตัวถึงจะยิง จุนซอกก็นอนตั้งท่ารอ แน่นอนว่าประสบการณ์มันต่างกัน แต่เรื่องใจสู้ก็ว่าไปอีกอย่าง จากนั้นจุนซอกได้ยินเสียงจางโฮอยู่ข้างล่าง เขาจึงบอกให้รออยู่ตรงนั้น แต่ก่อนอื่นเขาต้องหาทางออกจากที่นี่โผล่หน้าออกไปฮันก็ดักยิง เขาจึงโยนหุ่นล่อแล้วก็ยิงสวน จุนซอกรีบวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็ทุบตีกัน โดยมีจางโฮช่วยอีกแรง พวกเขารีบวิ่งไปขึ้นรถแล้วให้จางโฮต่อสายตรง แต่ฮันดันมาเจอซะก่อน ทั้งสองคนจึงคิดหาทางเอาตัวรอด แต่มันเหลือแค่ทางเดียว สู้ดีกว่ายอมตาย ทั้งสองคนจึงใส่เกราะเตรียมพร้อม จุนซอกจึงวิ่งไปอีกฝั่งเพื่อดึงความสนใจของฮัน จางโฮได้โอกาส แต่เขากลับยิงพลาด ฮันหลบได้ซะก่อน ฝั่งจุนซอกตั้งท่าเล็งอย่างดี พอฮันโผล่ออกมาพวกเขายิงใส่ไม่ยั้ง แต่ยิงไม่เคยโดน จางโฮรีบเติมกระสุนแต่เขาหล่นมากไปทำให้จุนซอกใส่เดี่ยวกับฮัน และเขาก็โดนยิง จางโฮเห็นเพื่อนถูกยิงเขาเริ่มโกรธจัด เขาจึงเดินยิงใส่ฮันซึ่งหน้า แต่ก็ไม่โดนสักนัด ฮันจึงสวนกลับโดนลำตัว ตามด้วยยิงผ่าหมาก จุนซอกเห็นเพื่อนโดนยิงต่อหน้าต่อตา เขาโกรธมาก จึงหยิบปืนยิงรัวใส่ฮันที่กระสุนหมดพอดี แต่ฮันไม่ได้เป็นอะไรมาก ทางด้านจางโฮเจ็บหนักแต่เขายังไม่ตาย จุนซอกจึงพาเขาไปหลบอยู่ข้างใน จางโฮถูกยิงไปหลายนัด เขาเริ่มหายใจไม่ออก จุนซอกจึงให้เขาพ่นยาเผื่อจะดีขึ้น แต่จางโฮก็รู้ตัวว่ายังไงก็ไม่รอด เขาจึงบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ทางด้านฮันโคตรใจเย็น เขาได้ยืนรอจุนซอกอยู่ข้างนอก พอจุนซอกกลับมาดูจางโฮอีกที ตอนนี้จางโฮได้เสียชีวิตแล้ว การสูญเสียเพื่อนรักไปอีกคนมันทำให้เขาทำใจลำบาก งานนี้ตายเป็นตาย จุนซอกจึงหยิบปืนขึ้นมาแล้วเดินไปหาฮัน ตามด้วยยิงใส่รัวๆแต่ก็ไม่โดนสักนัด M4 กระสุนหมดจึงหยิบ shotgun ขึ้นมายิง น่าเสียดายที่เขายิงไม่แม่น จึงโดนฮันยิงเข้าลำตัวเต็มๆ ถึงแม้จะมีเกราะกันกระสุนแต่มันก็จุก ในตอนที่ฮันจะยิงปิดเกม ทางด้านพี่ชายเถ้าแก่ตามมาถึงซะก่อน เขาไม่พูดอะไรมาก จึงพาลูกน้องยิงถล่มใส่ฮัน แต่ฮันก็ดันหลบได้ จุนซอกก็งงว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครกันแน่ ทางด้านฮันเขาพยายามตามเก็บทีละคนแต่อีกฝั่งคนเยอะกว่าฮันสู้ไม่ไหวเขาโดนยิงไปหลายนัดสภาพฮันตอนนี้คือสาหัสมากพี่ชายเท่าแก่จึงแถมให้อีก2นัดจนเขาตกน้ำไปแต่2นัดไม่พอต้องแถมให้อีกชุด รุ่งเช้าจุนซอกได้ขึ้นเรือมาที่ไต้หวันอย่างที่เขาฝันเอาไว้
거기 바다 색깔은 완전 다르겠지?
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือหนีมาไกลแค่ไหนก็ตามความเจ็บปวดที่อยู่ในใจเขาไม่สามารถหนีมันพ้นเขาจึงวานให้พี่บินแดช่วยสืบหารายชื่อของคนที่ดูแลบ่อนที่นั่นแถมพี่แกยังบอกว่าฮันยังมีชีวิตอยู่และมันยังพาตำรวจไปบุกถล่มแก๊งพี่ชายเท่าแก่จนลาบหมอนั่นเป็นพวกตามไม่เลิกถ้ามันอยากฆ่าใครมันต้องได้ฆ่าในตอนที่บินแดเดินทางกลับลูกน้องจึงถามว่าทำไมไม่บอกเรื่องของเพื่อนจุนซอกตอนนี้เราไม่รู้ว่ากีฮุนเป็นตายร้ายดียังไงแต่บินแดพูดเป็นในๆว่าบางทีคนเราต้องมีช่วงเวลาที่หลอกตัวเองไม่งั้นจะรับมือไม่ไหวหรือว่ากีฮุน กลับมาที่จุนซอกเขาอยู่ที่นี่ได้เปิดร้านขายจักรยานอย่างที่ชอบสักพักเขาได้เจอกับกีฮุนแต่ทว่านั่นเป็นแค่ภาพในความคิดของเขาเท่านั้นและเขาคิดถึงเพื่อนเป็นอย่างมาก
보고 싶었다.
มันจะมีค่าอะไรถ้าคนที่ฆ่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่เขาไม่อาจหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ได้กีฮุนถ้านายยังมีชีวิตอยู่คงได้เห็นข้อความนี้ฉันจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งต่อให้ต้องตายก็ตามฉันจะตามไปล่ามันและฉันจะไม่หนีอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน